วันนี้อาจารย์ต้องเอาใจสายแคมปิ้งครับอาจารย์ต้องได้ลองสั่งหม้อหุงข้าวนะครับแบบกระแสตรงเข้ามานะครับจะมาลองใช้กับเจ้าแผ่นสามร้อยสี่สิบวัตต์โพลีที่อยู่ข้างหลังนี้นะครับว่ามันจะหุงข้าวได้จริงไหมไปชมครับ สำหรับสเปคของเขานะฮะเจ้าตัวนี้ก็เป็นหม้อหุงข้าวขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับเราก็จะมาใช้กับแผ่นสามร้อยสี่สิบ วัตต์โพลีนะครับ ต่อโดยตรงเลยนะครับวัตต์เหลือๆเลยครับตัวนี้ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่เขาให้มานะครับจะเป็นตัวเสียบบุหรี่นะฮะที่เสียบบุหรี่ในรถยนต์นะครับต่อเข้ากับหม้อหุงข้าวได้เลยนะครับทีนี้เราจะต่อกับแผงโดยตรงเนี่ยเราก็ต้องมีตัวแปลงนะฮะอันนี้อาจารย์ต้องก็ทำตัวแปลงเป็นที่รับ ตัวเสียบบุหรี่นะฮะแล้วก็ เข้ากับ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเพื่อต่อเข้าแผงได้เลยนะฮะเอามาดูมาดูข้างในก่อนอันนี้อาจารย์ต้องก็ ใส่ข้าวไว้นะครับกับน้ำก็ มาตรฐานโลกนะฮะหนึ่งข้อนิ้วนะครับ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ต้องจะต่อแล้วมาชมกันว่าผลงานการหุงข้าวของแผ่น solarcell โดยตรงกับหม้อหุงข้าว ดี ซี นี้เป็นอย่างไรครับ เมื่อสักครู่นะครับเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ต้องให้ดู ปรากฏว่าไอ้ตัวแปลงที่มันสำเร็จแบบนั้นแบบนี้เนี่ย เสียบไม่ถึงห้าทีสายไหมเลยนะฮะอันนี้นะครับ สายไหมถึงกันเลยนะฮะดังนั้นก็ถ้าใช้ตัวนี้ไม่ได้นะครับอาจารย์ต้องเลยลองมาเปลี่ยน เป็นสายเบอร์หนึ่งนะฮะ สองคูณหนึ่งนะฮะเปลี่ยนใหม่ ก็ใช้ได้แล้วตัวนี้เดี๋ยวมาลองชมกันว่า หุงต่อเนื่องเลยเป็นยังไงครับไปชม ผ่านไปยี่สิบนาทีครับเรามาดูกันว่า เจ้าหม้อหุงข้าว solarcell นั้นเป็นอย่างไรครับมาครับตามมา โอ้นะ ข้าว เออใช้ได้ใช้ได้ครับใช้ได้นะฮะนี่นี่นี่ ใช้ได้เลยนะฮะตัวนี้ นี่อาจารย์ต้องไม่ได้ต่อ อะไรเลยนะฮะใช้หม้อหุงข้าวต่อกับแผ่น solarcell โดยตรงเลยนะฮะ เออใช้ได้ใช้ได้ ข้าวก็นิ่มปกติครับเหมือนหม้อหุงข้าวทั่วไปเลยนะฮะ อาจารย์ต้อง confirm ครับใช้ได้ตัวนี้นะฮะ แต่อาจารย์ต้องไม่ได้เอามาจำหน่ายนะพอดีอาจารย์ต้องเอามารีวิวให้ดูเฉยๆนะฮะ ก็สั่งใน Shopee ได้นะฮะอันหนึ่งห้าหกร้อยบาทเองนะฮะตัวนี้ ก็ถือว่าผ่านครับกับหม้อหุงข้าว solarcell นะครับ ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดบวกกดติดตามกดหัวใจครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับ solarcell ครับขอบคุณครับ